I miss our hate our hurt. I miss our hate our hurt. Miss our hate our hurt. Yeah, I miss.
ก็มึงเปลี่ยนโปรไฟล์
สาระเป็นจังหวัดแล้วเหรอ
โอ้
โลก
ไม่ต้องตัดคลิปแล้ววันนี้กูเฮียตัดนิดนึงพอ อ๋อเล่นกีเล่นกี ไอ้ฮาเล่นกีเฮีย
ฮัลโหลวันฮัลโหล
ว่าว่าไง
คืออะไร
เฮีย
การในกำลังซื้อขายอย่างอยู่ค่ะก้มอีกคุยอะไรอยู่
มึงเลิกมึงเลิกเล่น
ด่า
มึงเลิกเล่นท่าแล้วนะเฮีย
ด่า โคตรโหดเลยก้มโดด กูมากินแล้วกูก็โดนด่า
มึง มึงเลิกนะท่านั้นน่ะไอ้สัส กูว่าหลังหักพอดีแต่ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ขับได้
เสียงอะไรวะเฮีย
มีเข้าไหม
กูก็ว่างั้น
มาเขาเนี่ย เดินไปดูคุณ
เสียงมันมีคนแชร์จอ
อะไรอ่ะ พูดอะไรเขาเอสเขาไปติดต่อ คุย ไม่ได้สงบกับบอก
รู้ไม่นานแล้วน่ะ
ปอนแล้วนี่ปอน อีกตัวหนึ่งแม่งหนีไปแล้ว
ว่า
อะไรนะ
ต่อเลยเฮียมันเป็นนี่แหละ
เสียงใครวะ
ไง
ลองดูได้เลยว่า นายจะไปฝันถูกก็ได้ก็ได้
โอเคกูจะระวัง
คนไปให้แล้วบอก
ตอนนั้นเราอะไรกันตอน
เพราะว่ามึงกูยอม กูยอมมึง
ไอ้ตอนนี่คืออะไรกันตอน
ไม่ว่า
เออไม่ว่า
โอ้ย
ตอนนี้แม่ค้าอยู่ คลิปดองคลิปดองทั้งเดือนอ่ะตอนนี้
มอน หนัก
คลิปดองทั้งเดือน
นี่ไม่กระตอบว่ากู กูเวลาไอ้เล่นเป็นสองสองแล้ว ต่อเหี้ยเลย ยาว
ที่นี่มันกวนตีนกู อะไรวะมันจะตายโง่โง่นะเหี้ย
การการการทำไหนไหนอ่ะงานอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
ในสมุดเหรอ
อะไรวะ
กูหลด
เรียบร้อยเกมไอ้เหี้ย
เอางี้ไงกูกูหนึ่งกับมึงกูเลยต้องเอาที่ชื่อว่ากันตกเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไปกันวอลไม่ได้ไปหา
น่าจะเอาสกายวอล ไอ้อาร์ตอยู่ไหนวะ กูไม่เห็นมันเลยนะ
รอหน้าบอล
เยสบอร์ดกากไอ้เหี้ย
บอลหน้าบอลทำที่ไหน
เอ้า กูไม่ทำอะไรเลย
อะไรดี
กูชอบโง่ กระจอกจอก
I want to be the
กระจอกจอก
I want to จ้า
I want to be teacher
เพลงเหี้ยวะไม่เข้าใจกูรักสมัย
อาร์ตอาร์ตไปดีอาร์ตอาร์ตไปดีอยากให้รู้
ยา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  เยในการเล่นอาวีอะ
เลยไอ จากูเลยไอ want to be จากูเลย
อุ้ยการเล่นอาวีไม่ชวนกู น่าหี
กูชวนแล้วเนี่ย
กูตอบตกลงยัง
เออครับ
ยัง
ทำการ ยังไม่โดนลุมนะครับ
อะไรไม่เคยกูไม่ชวนมึงหรอกไม่มีใครบอก
ไอ้เหี้ย
มีกูเห็นอะ
ห้องหนึ่งกัน
ฮะไอ
กูเคยรู้พวกมึงด้วยเหรอ
ไอรีแมครับอยู่อ่ะ
มีกูเหรอ
กูเคยรู้พวกมึงด้วยเหรอกูเคยรู้พวกมึงด้วยเหรอ
ไปด้วยดีกว่าไอ้เหี้ยไปเอาหายตัดไปด้วย
ไปไหนนะ
ไม่มีกู ยัง ไม่ได้
กูเคยรู้พวกมึงด้วยเหรอกูเคยทำแบบนั้นด้วยเหรอ
มาเด็กแม่เหี้ยกัน
อุ้ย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 
ให้กูดิ
ทำไมมันตี
ให้กูแทงให้มึง
ทำไมมันตีลอยง่ายจังวะ ไอ้ปอนกูบินเลยพ่อมึงไอ้เหี้ย โอ้ยมีน้ำใจหน่อยไอ้กาไอ้ไอ้ไอ้ช่วยด้วย
ไปนะขอขอคุณละกำลังคุยเลย
โอ้ไอ้เหี้ยมึงแพ้เลยไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องสู้มันหรอก
แล้วออนมาเนี่ย
เออเอาเหี้ยไอ้คุย ท้อนายสัตว์
เดี๋ยวนาย เดี๋ยวนายนะ
เฮ้ยคือ ตายหมดเลยเหี้ยรัวหมดเหี้ยโคตรคุย กดสามแล้ว
มาไปเล่นด้วยรอบหน้ามัน
โอเค ไอ้นี่เล่นด้วยเหรอ
อาร์ตเจ็ดไป
ใครวะ
มึงนะกูไง ใช้ไม่พันตัวเหยื่อ
ไอ้นี่รอจบก่อนนะ ไอ้เหี้ยนี่
มามึงยาก
มึงดู not เอ็น ที เอส เยอะมากไป ดูแล้วหล่อน
ไม่หรอก
เหี้ยมาทุกวันนี้แหละมาขนาดนี้แล้วไม่หล่อน
ไม่หรอก ไม่หรอก เดี๋ยวกู
เมื่อไหร่มันจะครบห้าเนี่ย
ขอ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 ดูยังกู นี่ขาดหนึ่งวะ
เออ
เฮ้ยจะไม่ใช้ดาบเว้ย เฮ้ยไม่ใช้ดาบ
มึงทำอะไรเนี่ย
เนี่ย ไม่มีคนอยู่เนี่ย มันละ
โอเคกูบาย ใครมึงรีบต่อไปกลางวะ
อย่างว่าโอ้ยกันบ้านนี้
กูกูไม่ใช่คนที่ต้องการบ้าน
โอ้ยกันบ้านนี้
โอ้ย
ยังไม่ได้นะวะ ไอ้จริงเข้ามาแล้วออกไป
อุ้ย
ไม่กันบ้านนี้
ลืมซื้อดาบ
ไม่กันบ้านนี้
เรามีคนการบ้านแล้วคนการบ้านส่วนตัว
ลองมาทำส่วนตัวเลยเดี๋ยวก็ตายกันหมดละ ไอ้ที่เรียนหน้า
ไม่รู้
ลงไปคิดชื่อไม่เอาเลย
โอไออาร์ ปีศาจยักษ์โอไออาร์
คำว่ามันก่อน
มึงยังจะโวยไอ
การได้ว่าก็
ฮะ
ผมได้สั่งโอไออาร์มาจากการเว็บ
อุ้ย ดาบพีชไอ้เหี้ย
อยาก
ดาบพีช
ผมได้จากยูทูบเบอร์มาจาก
ช่างกู
ที่เหลือสีเหลืองแล้วเหรอ
ไม่ไหวจังวะ
เอ็นไอเดอร์ยูทูบเบอร์
ดีแล้วไม่บ้าน ไม่ต้องกัน
ลาก่อนนะว่าเวลาแคมป์ละ
ใครมันเป็นรูวะเหี้ยกระตก
เก้าบอกหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์
เวลาน้ำมันเลย
กู มันกันบ้านหนาปะวะ ไม่ได้ดู
หลังบ้านที่ดีเซฟที่สุด มาแล้ว สีเหลืองมาแล้ว
กูก็มาแล้วเหมือนกัน มาบ้านมันเนี่ย บ้านมันแตกอะ
โอ้ยอัดไปก่อนแล้ว ฆ่าเลยอาเลยฆ่าเลย
มึงตายกันเนี่ย
ไม่ได้อยู่ให้ทันทีนะอาเลย
เฮ้ยรอบหน้า เอาแล้ว
ไอ้วันอ่ะตายยังวะ
อะ อย่าง
ดีละ
มันเหลือกี่ตัวสีเหลือง
มารอบเดียวดิ รอบนี้โมยอายจะละหมาด
กูเจอแล้วไอ้เหี้ยมาไล่กูอยู่
ไอ้วันดูซิโบไปที่บ้านมันว่ะ
มาไล่กูอยู่
เอ้ย ไอ้สัตว์
ไอ้วันเดี๋ยวกูเชียร์เอ้วันปล่อยรอดวัน
กูรอดกูรอดกูรอด
วันวิ่งแล้วมาเลยวัน
วิ่งอยู่ศพใครวะ
มาเร็วเร็ว เร็ว อ้าว
อะไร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 กูตึงปะล่ะ ไอ้นี่จบแล้ว
อยากรีบค่ะ
อีกครั้ง
ต่อยกูไหมกันต่อยกูไหม
เรียนที่พักกูตัวกินตัวฉัน
ต่อยกูไหมกัน
กูมึงข้าง
ต่อยกูไหม กูไหมกันต่อยกูไหม ต่อยกูไหม
ไอ้ปอนข้าง ปอนข้างเลย อุ้ยรองเท้ารองเท้ารองเท้า
ทีได้ของอย่าง รองเท้ารองเท้าที่มา
แลกของดีกว่า
ทีมขโมยรองเท้าคนอื่นไง
ตึงขนาดไหนกันเชียว
นี่ได้ตายคนแรกแน่ตึงแค่ไหนเชียวเอ้ยเอ้ยไอ้เชมอน ที่จะฆ่าทีมซะละ
อะไร
ได้
ช่วยไม่ได้มึงต้องดูหัดดูทางกันบ้าง
ตัดทีมแล้วตก มันเป็นของร้ายไอ้เหี้ย
เสียงใครออกดิ
ร้ายอ่ะพี่ไม่ตายไว้จะได้มันต้องตกเป็นภาระกัน
เออใช่
แตกได้
นั่นแหละความคิดกู อุ้ยปาไม่โดนไม่เดียว
เสียงรถไฟตูดอ่ะ เสียงรถไฟตูดอ่ะ
ไอ้นี่ตามกูมานะนี่ ไอ้นี่
มันก็สองครับ
ตายตายตาย
คนอย่างกูเหรอไม่ตาย
ไอ้ตายอย่างโง่เลย
อ้าวไอ้นี่ ไอ้เหี้ย
แล้วก็
ว่า
มีคนเจอโฟนอมเลย
โนน็อกแบ็กกันนะ
ไม่เห็นเพื่อนตายมันก็เลยจะตามเพื่อน
อ่า
เจอโฟนโนนแบ็กเลย
โอ้โห โอ้มีรูมีรู
นี่เป็นแร่ที่คุณเนี่ย ที่หลังหลัง
เสียงใครเข้าดิสโ
อาจจะเป็นจ็อบก็ได้นะ
บอกแล้วโอ้ครับ หัวไอ้สัตว์
ไม่มีนะ โอเคอาร์ตเข้ามาแล้ว
โอ้
รอจบก่อน
โอ้
ฮัลโหลพี่ ฮัลโหลพี่
ห้าบาทไหมใครมีสิบห้าบาทขอยืมหน่อย
ผมไม่มีผมไม่มีจริงๆผมไม่อยาก
ยืมก่อน
ไม่มีจริงๆอันนี้
อาตมาติดหลายอาทิตย์
อันนี้ไม่มีจริงๆพี่
อย่างนี้ล่าสุดเพิ่งเพิ่งเอ็นมาไปสอง สองเจ็ดบาท
ขาด ห้าบาท
มอนเร็ว
ห้าบาท
กูลังฟัง
สองห้าบาท
ทำไมหน้าเหมือนนีวะไอตัวเมื่อกี้
บาท
ไปไปรับไออาร์ต